ขอกราบขอบพระคุณท่านปิยพันธ์นะครับ ในการให้ข้อสังเกตนะครับ ข้อสังเกตของ ท่านประธานอนุกรรมาธิการ3ด้านนะครับ ด้านแรกเรื่องการกำกับดูแลและการติดตามหนี้นะครับให้มีความยั่งยืนภายใต้พรบวินัยการเงินการคลังนะครับ ก็ท่านได้แสดงความเป็นห่วงมาซึ่งก็ขอเรียนที่ประชุมว่าปัจจุบันนะครับ อัตราส่วนที่ทางคณะกรรมการวินัยนะครับได้กำหนดนะครับไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP ที่ไม่เกิน70%ซึ่งปัจจุบันอย่างที่เรียน ก็อยู่ที่ประมาณ60%ซึ่งก็เป็นไปตามกรอบนะครับสำหรับสัดส่วนที่2นะครับซึ่งเป็นภาระหนี้ของรัฐบาลนะครับต่อประมาณการรายได้นะครับที่อยู่ที่ 35% นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เรียนตัวเลขนะครับอยู่ที่ประมาณ 32% นะครับสัดส่วนที่3คือสัดส่วนหนี้สาธารณะที่เป็นเงินตราต่างประเทศ นะครับต่อหนี้สาธารณะทั้งหมดซึ่งไม่เกิน10%ปัจจุบันเรามีอยู่แค่ประมาณ1.6% สัดส่วนที่4นะครับสัดส่วนภาระหนี้สาธารณะที่เป็นเงินตราต่างประเทศต่อรายได้จากการส่งออกสินค้าและบริการที่ไม่เกิน5% นะครับปัจจุบันเรามีสัดส่วนนี้อยู่ที่0.06% นะครับสำหรับสัดส่วนงบประมาณเพื่อชำระคืนต้นเงินกู้นะครับอันนี้ซึ่งเป็นไปตามประกาศซึ่งออกโดยพรบวินัยนะครับซึ่งอยู่ที่ 2.5 ถึง 4 นะครับปัจจุบันเราได้งบประมาณชำระคืนต้นเงินกู้นะครับซึ่งจัดสรรตามพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับเฉลี่ยอยู่ประมาณ3% นะครับก็ซึ่งเป็นไปตามกรอบที่กำหนดไว้ในตัวพรบนะครับ สำหรับข้อห่วงใยที่2ในเรื่องการสร้างความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของหนี้สาธารณะนะครับ เนื่องจากพรบหนี้สาธารณะเราเนี่ยนะครับสำหรับประเทศไทยมีนิยามซึ่งค่อนข้างกินความกว้าง นะครับนั่นก็แปลว่าเราค่อนข้าง conservative พอสมควร ในการที่จะรวม ปัจจัยหลายๆอย่างเข้ามาอยู่ในหนี้สาธารณะ ก็เป็นไปตามที่ท่านปิยพันธ์ นะครับ ได้ตั้งข้อสังเกตไว้ว่าถ้าเกิดเราพิจารณาเฉพาะหนี้ที่เป็นรัฐบาลตรงๆนะครับกู้ตรงเนี่ยเราจะพบว่ามันมีสัดส่วนหนี้สาธารณะอยู่เพียงแค่ประมาณไม่ถึง50%นะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างต่ำ เราก็ไปรวมหนี้รัฐวิสาหกิจด้วยรวมทั้งไปหนี้รวมหนี้ของกองทุนฟื้นฟู ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้มีพระราชกำหนดนะครับให้ทางตัวกองทุนฟื้นฟูเนี่ยจ่ายชำระคืนต้นเงินกับดอกเบี้ยเองนะครับซึ่งพระราชกำหนดออกมาเมื่อปี 2555 นะครับแต่ยังไงก็ดีต้นเงินที่ยังไม่ครบก็ยังถูกนับตามนิยามของหนี้สาธารณะอยู่นะครับอันนี้ก็จะรับ ข้อสังเกตและข้อห่วงใยของท่านนะครับ ส่วนสุดท้ายเรื่องการประชาสัมพันธ์นะครับหลักเกณฑ์การติดตามและการประเมินผลสัมฤทธิ์นะครับอันนี้เราก็ ใช้หลักเกณฑ์นะครับของทางไจก้านะครับซึ่งเป็นต้นแบบในการประเมินโครงการเราทั้งหมดนะครับ5ด้านอย่างที่ท่านประธานอนุกรรมาธิการได้เรียนไปนะครับไม่ว่าจะเป็นความสอดคล้องประสิทธิผลนะครับผลกระทบนะครับประสิทธิภาพแล้วก็ความยั่งยืนนะครับซึ่งทางสบน.เองนะครับก็น้อมรับว่า ยังประเด็นนี้ก็อาจจะยังมีบางท่านก็อาจจะ ไม่เข้าใจหรือไม่มีรายละเอียดนะครับก็อาจจะน้อมรับคำสังเกตนะครับไปปรับปรุงในการให้ข้อมูลบนตัวเว็บไซต์เองนะครับหรือแม้แต่การ สื่อสารกับ ชาวบ้านนะครับรวมทั้งผู้สนใจทั่วไปนะครับให้มีความเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นครับขอบคุณครับท่านประธานครับ